สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนชาว YouTube นะ คลิปนี้พามาขึ้นถนนใหม่ครับ กลางพาเขาเลยครับ อย่าให้บาปเด้อครับ ใช่ไม้ตะเคียนหรือเปล่า ไม้ตะเคียนนี่จะมาอยู่ในทุ่งนา ครับ นี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นี่กลัวจมเลย เป็นกะทิหรือเปล่านู่น ผมกลัวแต่ตรงข้าวนั่นแหละครับ ตรงข้าวมันเป็นทางน้ำนะ ตรงกอไผ่นะครับ เป็นงานขึ้นทางใหม่ครับ ขึ้นทางผ่าป่าข้าว ผ่านาเพิ่น แต่ว่าข้าวมันก็บ่งามปานใดดอกครับ ต้นงิ้วหนาม เอาไว้เฮ็ดหยังครับ เอาไว้ก็บ่มีคนปีนดอกครับ เอาออกโลด ผมล่ะผู้หนึ่งบ่ปีนแท้แน่นอน มีลูกรังนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้บ่จมง่าย ไม่จมง่ายครับ แบบนี้ลักษณะนี้ แต่ว่าหินก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าก้อนมันเยอะครับ แต่ว่าก็เหมาะสำหรับการงานขึ้นทางใหม่พอดีนะครับนี่ ลูกรังครับ เหมาะมาก เหมาะสำหรับขึ้นทางใหม่ลักษณะนี้นะครับ ลูกรังก้อนใหญ่ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ด้วย แล้วก็มีก้อนด้วย ถือว่าลงตัวครับ แต่ไม่รู้ว่าต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะ ในข้างหน้านี่ก็ไม่รู้ แต่ว่าให้จมไม่น่าจมหรอกผมว่า เขตนี้พลานเยอะครับ โซ่ก็หย่อนจัด ตึงสุดแล้วครับ ต้องตัดข้อ ข้อหนึ่ง มีแต่ลูกรังครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง สำหรับรถขุดฮิตาชิ เฮ็ดงานมาจะครบรอบปีแล้ว ก็ยังบ่ทันมีปัญหาหยังเนาะครับ แบบเฮ็ดงานเกือบเต็มอะนะครับ แบบเกือบทุกวันนะ จะครบปีหนึ่งแล้วครับ พ่อแม่มันล่ะครับ แม่รัง โอ้ ถ้าบ่มีน้ำนี่สิโอเคแฮง สิเอาได้ดีอยู่ จักหน่อยเพิ่นก็สิเกี่ยวข้าวแล้วครับ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่ว่ารถมันได้อยู่แถวนี้เลยแล้ว เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดเลยครับ เจ้าของนาเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสครับ เพราะข้าวตรงนี้มันก็บ่ค่อยเกิดปานใด มีแต่หญ้าครับ เป็นถนนโบราณ ตำบลนี้เพิ่นกำลังไล่เฮ็ดเอาถนนโบราณคืนครับ สามเส้น สี่เส้นแล้วครับ สามเส้นครับ ที่เป็นโบราณโบราณที่ถูกทิ้งนะครับ ถูกทิ้งเป็นป่ารก แต่ว่ามันก็มีเค้าโครงของถนนอยู่ กะ <coughs> ตามเฮ็ดเอาคืนครับ ไปรื้อออก ลงหินลูกรังครับ เอาลูกรังกองไว้ก่อน ขึ้นทางแล้วกลับมาอาจสิเคลียร์จะใส่ได้เลย ครับ อ่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ